สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเข้าใช้งาน Google Meet เพื่อการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันดับแรกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม แล้วคลิกลงชื่อเข้าสู่ระบบที่มุมขวาบน จากนั้นทำการเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลขององค์กร แล้วกดถัดไป ใส่รหัสผ่านของท่านเพื่อเข้าสู่ระบบ แล้วกดถัดไป เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงสถานะการเข้าสู่ระบบที่มุมขวาบน เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบเรียบร้อย โดยท่านสามารถเลือกใช้แอปพลิเคชันต่างๆของ Google ได้ที่แอปพลิเคชัน Shortcut ซึ่งจะมาสอนวิธีการใช้งานใน อี พี ถัดไปค่ะ